คือคิดว่าจะทำงานที่นี่ไปเรื่อยๆค่ะ ที่นี่ให้โอกาสเราก็คว้าโอกาสเอาไว้ดีกว่าค่ะ
ขอบคุณที่พยายามผลักดันให้ผมได้ออกมาข้างนอกเร็วๆเพื่อมาทำงาน
จากที่เราแบบมองไม่เห็นหนทางเงี้ยเราพอเรามาเข้าโครงการนี้เรารู้สึกว่าเรามีที่ไปอ่ะ
ก็จากการที่เราเป็นกรรมการสงเคราะห์ด้วยนะคะ แล้วก็ เคยเป็นพอสมทบด้วย ก็ได้สัมผัสกับเด็กมานานนะคะ เรา พบว่าสาเหตุที่เด็กกระทำความผิดเนี่ย มันก็หลักๆก็คือมาจากครอบครัวแล้วก็สังคมที่เขาอยู่ แล้วก็ตัวเขาเองด้วย แล้วก็เศรษฐกิจในในครัวเรือนเขาก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ เด็กและเยาวชนเหล่านี้กระทำความผิด พอเขาก็ทำความผิดเนี่ย โอกาสเขาก็จะหายไปในเรื่องของการศึกษานะคะ เมื่อเขามาอยู่กับเราในสถานพินิจหรือในศูนย์ฝึกเนี่ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ เด็กเหล่านี้ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ให้โอกาสเขาในเรื่องของการฝึกอาชีพ แล้วก็มีงานทำในอนาคตเนี่ย ก็จะทำให้เขาเนี่ยออกมาแล้วเขาก็จะ อยู่ในสังคม ลำบาก การไม่มีรายได้เนี่ยก็จะทำให้เด็กและเยาวชนกลับไปกระทำความผิดอีก
ก็คือว่าเมื่อก่อนนะคะคือว่าหนูเป็นคนที่ดื้อมาก แม่ห้ามก็ไม่ฟังอย่างเงี้ยค่ะ จะไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเดียวค่ะ เที่ยวจนมั่วจนเละค่ะ แล้วก็เลยโดนจับเข้าไปอยู่ในศูนย์ฝึกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะพอได้โอกาสจากคุณแม่อนุชิดาก็รู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบขึ้นค่ะ โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
เยาวชนเหล่านี้เขา เขาต้องเป็นเด็กดื้อเขาถึงมาอยู่กับเราถูกไหมคะถึงมาอยู่ผ่านกระบวนการยุติธรรมของเรา เพราะนั้นเอาเขามาเนี่ยโอ้เราต้อง ต้องดูแลเขา ไม่อย่างเขาก็จะ หนีออกไปหรือมีเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรา กลัวที่เด็กจะไปกระทำความผิดเพราะว่าเราเอามาส่วนใหญ่แล้วเด็กที่ ยังไม่ปล่อย แล้วก็ปล่อยตัวแล้วรับทำงานต่ออย่างที่อย่างที่บอกนะ ก็ก็จะต้องเราต้องปรับตัวหาเขาเยอะมาก เขาเองเขาก็ ต้องได้รับการ ดูแลแล้วก็เอาใจใส่ คือระเบียบกฎระเบียบของ โรงแรมเนี่ย จะใช้กับเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นระเบียบเนี่ยต้องผ่อนปลนเข้าข้าง แล้วก็ให้โอกาส
ผมแผนกจัดเลี้ยงนะครับ ตื่นมาก็หกโมงครึ่งครับ อาบน้ำเตรียมตัวมาทำงานครับ ประมาณเจ็ดโมงมาตอกบัตรครับ เจ็ดโมงครึ่งลงไปกินข้าวครับ รอแปดโมงครับ ขึ้นไปเตรียมของให้ลูกค้าครับ จัดเบรก ต้มกาแฟ เช็คน้ำร้อน เช็คเบรกครับ เสร็จแล้วเก้าโมงครึ่งก็ลงมาเอาขนมเบรกครับ เอาขนมเบรกก็มาไว้ในเตรียมขนมเบรกให้ลูกค้าครับ ประมาณสิบโมงครับ ลูกค้าออกมารับเบรกครับ พอลูกค้าทานเบรกเสร็จปุ๊บก็เก็บจานเก็บเบรกที่ลูกค้าทานครับ เสร็จแล้วก็จัดต่อไปก็จัดเบรกของช่วงบ่ายเลยครับ ถ้าวันไหนมีงานเลี้ยงนะครับสามโมงก็ได้กลับบ้านเลยครับ พอเข้างานห้าโมงก็ขึ้นมาเตรียมของเตรียมโต๊ะจัดโต๊ะจีนจัดจานให้ลูกค้าครับ รอ standby ลูกค้าเข้าครับ พอลูกค้าเข้ามาก็เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าครับ แล้วก็ยืนรอ standby เผื่อลูกค้าต้องการอะไรครับ
ก็คือว่าคุณแม่อนุชิดาค่ะ เข้ามาจากโครงการที่ศูนย์ฝึกให้อย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ถามเพื่อนๆหลายคนว่ามีใครสนใจไหม ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่สนใจค่ะ แต่ว่าเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกมากกว่าที่จะเป็นคนเลือกให้ค่ะ เป็นมีเลือกระดับชั้นอย่างเงี้ยค่ะ เลือกคนที่ประพฤติดีอย่างเงี้ยค่ะ เขาเลือกออกมาประมาณ ห้าหกคนค่ะ รวมถึงหนูด้วย
ส่วนตัวชอบค่ะเวลาเวลาปกติในศูนย์ฝึกมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับการทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบไปช่วยแม่ๆเขาทำค่ะแล้วก็แบบพอพอดีแบบเหมาะเจาะมากแบบมีโครงการนี้เข้ามาก็เลยรู้สึกว่าสนใจมากค่ะก็เลยไปลองเข้าไปทำดูก็เข้าไปฝึกพักนึงแล้วรู้สึกว่ามันใช่ก็เลยมาทำเรื่อยๆเลยค่ะรู้สึกว่าทำให้เรามีความรับผิดชอบค่ะทำให้เราแบบว่ามีงานมีเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามีอาชีพในอนาคตต่อให้เราไม่ได้ทำที่นี่แล้วเราก็ยังมีความรู้ที่จะไปสมัครที่อื่นเขาก็จะได้รับเราง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรามีประสบการณ์ค่ะแล้วประสบการณ์ครั้งนี้ก็คือแบบว่าจะอยู่ในใจเสมอเพราะว่าชอบรักอย่างเงี้ยค่ะถ้าถามว่าอยากอยู่ไหมอยากอยู่นานๆเลยค่ะแล้วก็แบบได้เจอสังคมใหม่ๆได้เจอเพื่อนเพื่อนร่วมงานที่ดีอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าเพื่อนร่วมงานที่นี่ดีมากค่ะแล้วก็แบบไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่แล้วอยากอยู่ตรงนี้มากกว่าแล้วก็แบบทำให้ตัวเองแบบรู้สึกแบบประหยัดอดออมแบบรู้สึกว่าแบบเรารู้สึกว่าเงินมันหามายากมากเลยนะกว่าจะได้เงินกว่าจะออกแต่ละเดือนหนูต้องแบบแบบกักไว้ใช้ทีละนิดอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบประมาณเอาเองอย่างเงี้ยค่ะต้องมีความรับผิดชอบสูงเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบค่าบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบคิดว่าเราจะทำยังไงต่อดี
ลูกๆนะคะเยาวชนที่ที่อยากจะออกมาเนี่ย เราจะต้อง เอ่อ มุ่งมั่นนิดนึงขยันอดทนในเรื่องของการเรียนรู้ เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยเราสอนก่อนอยู่แล้ว สอนเนี่ยเราพยายามที่จะใส่ใจในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เมื่อมีโอกาสออกมาแล้วเนี่ยเราต้องอยู่ใน ระเบียบวินัยทั้งของศูนย์ฝึกและสถานพินิจนะคะ แล้วก็ ระเบียบวินัยของการเป็นพนักงานบริการ โรงแรมนะคะเพราะว่า งานบริการโรงแรมก็ต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะคะ แล้วก็ การดูแลใส่ใจลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราอยากจะออกมาจริงๆเนี่ย ก็ขอให้ มุ่งมั่นที่จะฝึก เรียนแล้วก็ปรับตัวเองพร้อมที่จะเป็นพร้อมที่จะมาอยู่ข้างนอก แล้วก็อยู่ในสังคมของ คนที่ทำงานมีรายได้เลี้ยงตัวเอง เราก็จะเกิดความภาคภูมิใจนะคะในตัวเองที่ สามารถอยู่ในสังคมนี้ได้
ก็อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกค่ะ แล้วก็คุณแม่อนุชิดานะคะ ที่ให้โอกาสหนู ให้ทำให้หนูเปลี่ยนเป็นคนดีได้ในทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อยากขอบคุณแม่อนุชิดาครับ ที่รับผมมาทำงานเพื่อสร้างอนาคตของผมครับ สุดท้ายเลยครับ ผมอยากขอบคุณเพื่อนร่วมงานครับ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support ผมตลอดมาครับและที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอบคุณพี่สาวกับแม่ครับ ที่คอยมาเยี่ยมเป็นกำลังใจให้ผมตลอดครับ ตั้งแต่อยู่ข้างในจน สุดปลายทางครับ
อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ในศูนย์ฝึกค่ะ ที่ทำให้หนูแบบ แบบต้องทำให้ตัวเองอะแข็งแกร่งมากอะไรเงี้ย ฝึกให้เราเป็นคนดี ฝึกให้เราทำทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย คือเราแบบติดนิสัยจากในศูนย์ฝึก คือแบบ เราอยู่ในศูนย์ฝึกเรามีระเบียบ เราออกมาเราก็มีระเบียบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมันติดไปแล้วอะ ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณแม่อนุชิดาค่ะ ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้หนูค่ะ ก็ถามว่า หนูรักแม่เหมือนแม่ค่ะ แบบเหมือนแม่แท้ๆเลยแบบหนูรู้สึกว่าอยู่กับแม่แล้วอบอุ่นแม่คอย support หนูตลอดแบบเหมือนแบบมีแม่จริงๆอะแล้วก็อยากขอบคุณ ครอบครัวที่ทำให้หนูเกิดมาถึงหนูจะไม่ดีแต่ว่า หนูรู้สึกว่าหนูก็สู้พอ ค่ะ หนูก็สู้อะหนูก็ไม่ถอยอะค่ะ ต่อให้เราจะแบบเคยผิดพลาดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราได้รับโอกาสดีๆจากท่านอนุชิดาอย่างเงี้ยค่ะ ท่าน ท่านก็แบบหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ แล้วตอนนี้หนูก็สามารถมีอนาคตที่ดีได้แล้วค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ ที่แบบว่าดีกับหนูขนาดนี้คอยบอกคอยเตือนตลอดคอยสอนหนูตลอดหนูเข้ามาหนูไม่เป็นเลย แล้วแบบ เราเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจเขาก็จะคอยปลอบใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วในส่วนของสถานพินิจเนี่ยเราสามารถเชิญชวนให้ ผู้ประกอบการเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการสงเคราะห์เนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่เราจะมีโอกาสที่จะให้เด็กและเยาวชนเราเนี่ย ไปฝึกงานหรือไปไปทำงานนะคะ ก็อยากจะเชิญชวน กรรมการสงเคราะห์ จังหวัดอื่นๆนะคะว่า เรา น่าจะหาอาชีพที่หลากหลายนะคะ มา ให้เด็กและเยาวชนได้ได้ได้มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็ ทำงานหลังจากที่เยาวชนได้รับการปล่อยตัวไปแล้วจะทำให้เขามีรายได้และไม่หวนกลับมากระทำความผิดซ้ำอีก
ค่ะก็อยากขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะที่แม่อนุชิดายื่นให้หนูก็มีความสุขมากค่ะแล้วก็แบบว่า อยากอยากแบบ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะอยากพัฒนามันต่อไปแล้วก็อยากให้แบบแม่อนุชิดารู้ไว้ว่ายังมีพวกเราอีกหลายคนที่อยากจะมาทำแบบนี้ค่ะ